ถ้ามีมิจฉาชีพโทรมาอ้างว่าเป็นพนักงาน AIS แบบนี้ เป็นกลโกงที่เกิดขึ้นบ่อยมาก และมีรูปแบบที่ค่อนข้างตายตัวครับ ผมสรุปให้เข้าใจง่ายๆ พร้อมวิธีป้องกันนะครับ กลโกงที่มิจฉาชีพอ้างเป็นพนักงาน AIS มักใช้ 1. อ้างว่ามีการสมัครบริการเสริมแพ็กเกจผิดปกติ เช่นบอกว่าคุณสมัครแพ็กเสริมราคาแพงแล้วต้องชำระเงิน เพื่อให้คุณกดรหัสหรือบอกข้อมูลส่วนตัว 2. อ้างว่าเบอร์ของคุณมีปัญหา ถูกนำไปเปิดซิมหรือทำเรื่องผิดกฎหมาย ชวนให้คุณคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปลอมต่อผ่านสายอัตโนมัติ 3. ให้กดปุ่มหรือแจ้งรหัส OTP อ้างว่าต้องยืนยันหรือยกเลิกบริการ แต่จริงๆคือเพื่อขโมยบัญชีหรือข้อมูลสำคัญ 4. บอกว่าคุณถูกรางวัลหรือได้ของพิเศษจาก AIS แล้วหลอกให้โอนเงินค่าดำเนินการ สิ่งที่ AIS ตัวจริงจะไม่ทำเด็ดขาด ไม่โทรให้กดรหัส ไม่ขอรหัส OTP ไม่ให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคล ไม่โอนสายต่อให้ตำรวจหรือหน่วยงานอื่น ไม่ขอข้อมูลบัตรประชาชน หรือเลขหลังบัตรผ่านโทรศัพท์ วิธีป้องกันตัวทันที วางสายทันที ถ้ารู้สึกว่าเป็นสายหลอก 2. อย่าบอก OTP เด็ดขาด ไม่ว่าจะอ้างเหตุผลอะไร 3. อย่ากดเลขตามที่เขาบอก 4. ตรวจสอบกับ AIS โดยตัวเอง โทร175หรือ149 Call Center AIS แชทผ่านแอป My AIS 5. หากให้ข้อมูลส่วนตัวไปแล้ว รีบติดต่อธนาคาร ปิดแอปล็อกอิน เปลี่ยนรหัสทันที ถ้ามิจฉาชีพโทรมาบ่อย ควรทำแบบนี้ บล็อกเบอร์ ใช้แอปป้องกันสแปม เช่น Whoscall แจ้งเรื่องได้ที่กองปราบปราม144เมตหรือศูนย์ต่อต้านภัยออนไลน์ ถ้าต้องการผมช่วยวิเคราะห์ว่าเบอร์ที่โทรมาหาคุณน่าสงสัยไหม ได้ หรือจะให้ผมสรุปคำตอบแบบสั้นๆ เพื่อส่งให้คนอื่นอ่านก็ได้ครับ